เอาเลยครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมและในวันนี้นะครับเราก็มาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า ONLY UP วันนี้นะครับผมเราจะมาเล่นเกมนี้นะครับซึ่งเป็นเกมที่เรียกว่าท้าทายพอสมควรเลยนะครับถ้าใจแบบว่าไม่กล้าพอนะใครที่กลัวความสูงนะเล่นไม่ได้แน่นอนครับเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเราเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่าโอเคตอนนี้นะครับผมเราก็ได้ทำการเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งเกมนี้เนี่ยไม่ยากครับไม่ยากนะเราก็แค่ ต้องขึ้นไปตามชื่อเกมนะครับชื่อเกมเขาก็บอกใช่ไหม ONLY UP เราก็ต้องขึ้นไปบนนู้นนะขึ้นไปไหนไม่รู้นะครับวันนี้ นะเดี๋ยวเราต้องไปดูกันอีกทีครับ <laughs> แต่ว่าตรงนี้นี่เหมือนจะมีให้เราเลือกหน้ากากได้งั้นเหรอโอ้โห มีนี่ใครอ่ะ หน้ากากผู้หญิงเหรออุ้ยมันไม่เหมาะกับเสื้อผ้าเราเลยเด็นะ เอานี้แล้วกัน อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้หน้ากากตัวตลกงั้นเหรอจริงๆดูไปดูมานี่ก็เหมือนกอลัมน์เหมือนกันนะอันนี้ แถมมี หน้ากากอวกาศด้วยโอ้งี้แสดงว่าเราต้องขึ้นไปข้างบนนั้น สู่อวกาศเลยหรือเปล่าแบบออกนอกโลกอะไรเงี้ย ตรงนี้จะเหมือนว่าจะมี night mode ด้วยครับ แต่ว่าไม่น่าจะใช่เร็วๆนี้หรอกนะโอเค จุดเริ่มต้นนั่นก็คือตรงนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นแบบว่าเราจะไปทางลัดนะครับก็คือขึ้นลิฟต์เลย สวัสดีครับ10 20 30 40ผมชอบขึ้นลิฟต์ผมชอบขึ้นเรือ เอ้า ออกไปไม่ได้ครับวันนี้ เราก็ต้องขึ้นไปด้วยตัวเองนะครับเราไม่สามารถที่ไปทางลัดได้นะครับเพราะฉะนั้น มา โอเค ขึ้นทางนี้ก็ขึ้นทางนี้ครับเฮ้ย ไม่ยากครับไม่ยากครับนะสมัยตอนเรียนบอกว่า โดดเรียนบ่อยครับอันนี้น่าจะเป็นเกมที่ ไม่ยากเกินความสามารถเลยครับวันนี้ เพราะฉะนั้นแบบว่าเราก็แค่ต้องปีนใช่ไหมตรงนี้โอ้โห ไม่ยากเลย ง่ายนิดเดียวครับทุกคนที่เหลือยากหมด <laughs> โอ้โหนี่ไง คือตรงนี้นี่เองมีเตียงด้วยงั้นเหรอหรือว่าเราไปทางปกติดีกว่านะครับผมฮะเตียงนี่คือยังไม่ง่วงไงอันนี้ยังไม่ง่วงฮะเอาเดี๋ยว แอบยากอยู่นะแต่จริงๆก็ไม่น่าจะเกินความสามารถเราหรอกครับนะเพราะว่าเราเก่งเกินไปไงไอเราก็เก่งซะได้ไง ไอเราก็เท่ซะด้วยไอเราก็หล่อซะด้วย ทีนี้สาวๆก็ติดเต็มเลย อันนี้ไม่เกี่ยวนะโอเคขึ้นยังไงนะฝั่งนี้ป่ะ อ๋อฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้โอ้นี่ไงเราแค่วิ่ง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 ปีนปีน ขึ้นไปเรื่อยอย่างนี้ อึ๊บ ยังไงอ่ะ เฮ้ยแล้วจะบอกนะว่าต้องปีนอันเนี้ย โอ้โหแล้วดู มันยากเรื่อยๆไปอย่างนี้คือ เหมือนเมื่อกี้ที่เราขึ้นมาผ่านบ้านผ่านอะไรที่แถวๆนี้เหมือนจะเป็นสลัมนะครับต้องไต่ท่ออีกแหละโอ้โห
It's very hard to make a choice when you don't know where it will lead.
มันมี ทางที่ดีกว่านี้ไหม ไปยังไงอันนี้ อันนี้ป่ะ โอเค โอเคเมื่อกี้นะครับเราได้ไปดูปุ่มกดไปที่เรียบร้อยนะครับเผื่อเราจะได้แบบเล่นเซียนมากขึ้นนะครับเห็นเขาบอกว่ากดคลิกซ้ายใช่ไหมจะเป็นอะไรอ๋อเปลี่ยนจากวิ่งเป็นเดินนะโอ้ สบายเลยอย่างนี้ นี่ก็จะได้บอกว่าเดินแบบระมัดระวังมากขึ้นไง แล้วก็คลิกขวาคลิกขวาค้างคืออะไร อ๋อ slow นะครับผมอันนี้คือคลิกขวาค้างคือ slow motion อย่างนี้ โอเคกด C นี่คืออ๋อเปลี่ยนมุมกล้องเอ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นfirst person ได้ด้วยเหรอ โอ้เปลี่ยนแบบมุมมองอย่างนี้นะแต่ถ้าเล่นอย่างนี้เนี่ยทั้งเกมนี่ไม่น่าจะดีนะครับน่าจะอ้วกแตกกันพอดี น่าจะเมา เอาแบบมุมปกติดีกว่า โอเคบุคคลที่3นี่ครับอึ๊บ โอเคแล้วเราขึ้นยังไงอะ ตรงนี้เหรอโอเค เรามาถูกทางครับทุกคน ไม่น่ายากครับอึ๊บอันนี้คือบอกว่าถ้าตกลงไปนี่คือโอ้โหเริ่มต้นใหม่เลยกันแหละ เอาเรื่องอยู่นะอันนี้ รู้สึกว่าเกมนี้นะครับจะไม่มี checkpoint ด้วยนะครับจะไม่มี checkpoint จะไม่มี จุดคอย save ให้เรานะครับเราตกก็คือต้องเริ่มเล่นใหม่อย่างเดียวไงอันนี้ นี่แหละคือความท้าทายสำหรับเกมนี้นะครับซึ่งเราจะต้องค่อยๆไปทีละนิดทีละหน่อยเอาแบบว่าไปช้าแต่ชัวร์ดีกว่า ดีกว่าแบบว่า รีบแล้วแบบต้องเริ่มเล่นใหม่ไงบางทีแบบว่า หัวเย็นๆอยู่อะไรเงี้ยอาจจะเป็นแบบหัวร้อนได้เลยก็ได้ เพราะฉะนั้นแบบว่า ต้องใจเย็นครับทุกคน เนี่ยไอ้เตียงนี้มันเห็นนานแล้วว่าเราไปไหมตรงเตียงนี้น่าจะช่วยทำให้เราได้ไป เว้ยเดี๋ยว ดู slow motion ไว้ก่อน โอ้โหเดี๋ยว โอ้มันเด้งแบบนี้เลยล่ะ โอเคทุกคน เหมือนว่าเราจะขึ้นมา ที่ใหม่ละตรงไหนอีกอะอันนี้ ต้องปีนรางรถไฟงั้นเหรอ โอ้โห โอเคฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ครับฝั่งซ้ายมือ เหมือนจะมี รถไฟรอเราอยู่นะพี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟ
If you want to go quickly, go with friends.
ฮู้
If you want to go far, go alone.
เฮ้ย โอ้ไม่ต้องเดินเองแล้วสบายอันนี้สบายบือ โอ้ มีคนไปส่งเรา เฮ้ยเดี๋ยวมันตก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 มันแล้วเดี๋ยวโอ้ยเราขาเป็นไรขาเป็นไรอ่ะ เดี๋ยวเมื่อกี้เป็นอะไรอ่ะ มันลงอย่างนี้แหละ <laughs> มันลงอย่างนี้เลยอ่ะดีนะไม่ร่วง ถ้าตกนี่คือต้องกลับไปเล่นใหม่อย่างเดียวเลยอ่ะ เดี๋ยว แล้ว มันตกได้ไงก่อน ได้ผีผลักก่อนเมื่อกี้ผีผลักก่อนแล้ว